นานครั้ง ครูหงวน กิน พิซซ่า <laughs> พี่ลอย พี่ลอย พี่ลอยกินบ่อยๆ but คุณครูหงวน is นานนานครั้ง คุณครูหงวนกินพิซซ่า อ่า โอเค อ่ะ how about พี่ลอย
เอ่อ
How about พี่ลอยนาน
นานนานครั้งรอย
อ่า
กินกล้วย
นะคะ นานนานครั้งรอยกินกล้วย อ่า โอเค How about น้องโรสคะ นานนานครั้งโรสกินอาหารไทย right?
ไหม
Yeah อาหารไทย is Thai food.
Chinese food.
โอ้ Chinese food โอเค นะคะ Chinese food we say อาหารจีน
You had Chinese.
Yeah, wow น้องโรส we have the new word today.